โลกเราเหลือเวลาอีกแค่ สาม ปีก่อนอุณหภูมิโลกจะทะลุเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสอย่างถาวร มันจะส่งผลกระทบหนักทั้งภัยพิบัติที่รุนแรงขึ้น แต่ช่วงเวลาที่เหลือนี้ยังพอให้มนุษย์แก้ไขก่อนสายไปได้ไหม รายงานนี้ตีพิมพ์ผ่านวารสาร Earth System Science Data เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ด้านภูมิอากาศมากกว่า หกสิบ คนทั่วโลกเตือนว่าโลกปล่อยก๊าซเรือนกระจกใกล้ทะลุขีดอันตรายแล้ว โดยประเมินจากงบประมาณคาร์บอนที่ยังเหลืออยู่ งบประมาณคาร์บอนคือปริมาณที่โลกยังพอจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ซึ่งตอนนี้ประเมินว่าเหลืออีก สาม ปีเท่านั้น โลกก็จะร้อนขึ้น หนึ่งจุดห้า องศา เกินเป้าหมายตามข้อตกลงปารีส ปัจจุบันอุณหภูมิโลกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส เทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่มาจากกิจกรรมของมนุษย์อย่างการเผาไหม้น้ำมัน ถ่านหินและก๊าซ หากโลกร้อนเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสจะเป็นอย่างไร มนุษย์จะเผชิญผลกระทบอย่างร้ายแรงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะภัยพิบัติจากภัยธรรมชาติที่เกิดถี่และรุนแรงขึ้น ประเทศหมู่เกาะและประเทศยากจนจะเป็นกลุ่มแรกๆที่กระทบมากที่สุดแม้จะเป็นกลุ่มที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า ระบบนิเวศจะมีการเปลี่ยนแปลง มหาสมุทรซึ่งดูดซับความร้อนส่วนเกินไว้จะค่อยๆปล่อยออกมาส่งผลให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นแม้ว่าเราจะหยุดปล่อยก๊าซคาร์บอนก็ตาม นอกจากนี้ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกด้วยเพราะความร้อนทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลง อาจส่งผลให้ราคาอาหารแพง แม้เหลืออีก สาม ปีก่อนเส้นตาย แต่ก็ยังพอมีทางที่มนุษย์จะช่วยกันชะลอและยับยั้งการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิได้ แต่เราต้องทำอย่างจริงจัง ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำว่าเราจะต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ แล้วหันไปใช้พลังงานจากธรรมชาติและเทคโนโลยีแทน สอง กำจัดก๊าซเรือนกระจกออกจากชั้นบรรยากาศมากกว่าที่จะปล่อยออกมาหรือ Net Negative Emission สาม เทคโนโลยีและธรรมชาติต้องทำงานร่วมกัน เช่น วิธีธรรมชาติคือการปลูกป่าจะช่วยดูดซับคาร์บอน แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ เราต้องมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเครื่องดูดคาร์บอนจากอากาศจำนวนมาก แล้วฝังไว้ใต้ดินถึงจะมีโอกาสหยุดยั้งอุณหภูมิโลกที่กำลังสูงขึ้นได้